ชีวิตจริงไม่ได้แกร่งเหมือนในหนัง อดีตเรือนหอจีจ้าญาณินกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หย่าสามีชาวต่างชาติได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าเลิกรากับอดีตสามีเอเรียนโรเบิร์ตเบลเดนสำหรับสาวนักบู๊จีจ้าญาณิน วิสมิตนันท์ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าได้แยกกันอยู่มาหลายปีแล้ว แต่ยังคงสถานะเป็นพ่อของลูกอยู่ ซึ่งตอนนี้ยังคุยกับอดีตสามีทุกวัน เพราะเรื่องของลูกส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆ นั้นเจ้าตัวไม่ได้เรียกร้องค่าเลี้ยงดูแต่อย่างใด เพราะหากมีอะไรที่เกี่ยวกับลูกก็จะแชร์กัน โดยสาวจีจ้าได้เปิดใจว่าเลิกกันกับพี่เรียนมาเป็นปีแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ แล้วก็คุยกันเกือบทุกวันนะ ยังส่งรูปลูกไปให้เขาดูเวลามีปัญหาอะไร ก็โทรปรึกษาเขาเรื่องงานก็โทรปรึกษาเขาค่ะ แต่ไม่มีปัญหาอะไร สาเหตุที่ทำให้แยกทาง จะเป็นในเรื่องของที่เราปรับตัวกันไม่ได้มากกว่าค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างแยกกันอยู่ ส่วนลูกก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็คือว่าน้องเจเดนเขาอยู่กับคุณยายตั้งแต่ช่วงแรกที่เขาเกิดเลย จ้าก็จะช่วยเลี้ยง แต่พอเราออกมาทำงานน้องก็จะอยู่กับคุณยาย ช่วงนี้น้องเขาโตไปโรงเรียนได้แล้ว เราก็ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ ส่วนค่าเลี้ยงดูเราไม่ได้แบ่งกันอะไรยังไง คือแค่แบบว่าจะมีค่านี้มาเดี๋ยวเราช่วยกันแชร์นะ กี่หมื่นกี่หมื่นก็ว่ากันไป เราไหวแค่ไหนเธอไหวแค่ไหนก็ช่วยๆกันค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ค่ะ แต่ถ้าบอกเขาก็โอนให้จริงๆนะ แฮปปี้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แค่น้องอยู่กับเราแค่นั้นเอง เอาตามความจริงนะ จ้าเติบโตมาด้วยครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ เราก็รู้ว่าพ่อแม่แยกทางกัน เราไม่ได้มีปัญหาก็ดูแลตัวเอง ทุกวันนี้ก็ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลคุณแม่ มันเป็นความจริงเราให้เขารับรู้สถานะแต่เด็กเลย ดีกว่าว่าตอนนี้พ่อกับแม่เป็นยังไง พอเขาเริ่มเข้าใจ ก็ค่อยๆอธิบายให้เขารู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง ไม่ได้คิดจะปิดอะไรน้อง ถามว่ามีคนคุยใหม่ไหม ตอนแรกก็มีคนต่างชาติคุยๆนะคะ แต่ว่าด้วยระยะทางและระยะเวลาเลยรู้สึกว่าเราเจอกันยากหรือดูแลกันยาก แล้วไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันมากเลยเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันดีกว่าค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ